เจริญพร ญาติโยมนะ บุรุษใจดีสตรีใจงาม ที่เข้ามารับชม การฝึกซ้อมเทศน์ทำขวัญนาค ครั้งนี้เป็น EP ที่ 5 ที่เราได้พบกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาให้กำลังใจ หลวงพี่สุชาติ นะณ วัดหมกแถว ตอนนี้ประจำพรรษาอยู่ณวัดหมกแถว ซึ่ง มาร่ำเรียน การเทศน์นะการเทศน์ทำขวัญ โดยผู้ฝึกสอนก็คือ ท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ ท่านเจ้าอาวาสวัดหมกแถว เจ้าคณะตำบลหมกแถวหลุมข้าวอำเภอหนองขยาวจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งตัวอาตมาก็ถือว่า เป็นผู้มีโอกาส ที่ได้มาร่ำเรียนในสำนักเรียนแหล่ นะไม่ว่าจะเป็นแหล่ชาดก แหล่ทำขวัญนาคทำขวัญข้าวทำขวัญกฐิน นะและอีกหลายหลาก วันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 EP ที่ 5 ก็จะ ย้อนรอยถอยหลังไปเมื่อครั้ง EP ที่ 4 EP ที่ 4 ก็ จะกล่าวด้วย เรื่อง ตั้งแต่ ลำดับเดือนก็คือคลอดออกมา แล้วก็นาคก็ค่อยๆเจริญเติบโต นะ ค่อยๆเจริญเติบโตมาก็จะกล่าวถึงบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ ครั้งนี้ก็เหมือนกัน พระนาคเอ๋ย กว่าที่พระนาคจะโตมา กว่าจะเดินทางมาถึง20 ปีนี้ พ่อแม่ได้รอคอย นะเป็นเวลาอย่างน้อยๆก็20 ปี กว่าจะได้เห็น พ่อนาคได้ สวมชุดนาค รอที่จะ โยมพ่อรอที่จะได้อุ้มบาตรเวียนรอบโบสถ์ โยมแม่ รอ ที่จะได้อุ้มไตร พระนาคถือว่าเป็นคนที่มีบุญ เพราะการที่จะบวชไม่ใช่ว่าใครก็จะบวชกันได้ นะ พระนาคเป็นชายที่มีอายุครบ20 ปี ร่างกายไม่พิกลพิการ นะ กว่าจะเดินทางมาถึงตรงนี้ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายก็ผ่านความทุกข์ความลำบาก ความทุกข์นี้พ่อนาคเอ๋ย พ่อนาครู้ไหม ให้เอาท้องฟ้า นะมาเป็นกระดาษให้เอาน้ำในท้องทะเลมาเป็นน้ำหมึก ก็ยังเขียน พรรณนา พระคุณพ่อพระคุณแม่ไม่หมด ฉะนั้นแล้วพ่อนาคดูมือ ของโยมพ่อโยมแม่นะ เมื่อก่อนเคยตึงแต่งตึง เดี๋ยวนี้ดูสิ หยาบกร้าน เหตุเพราะว่า ทำงานตรากตรำอย่างหนัก เพื่ออะไรนะลูก ก็เพื่อพ่อ จะได้ทำให้พ่อนาคมีความสุขเพื่อแม่ จะได้ทำให้พ่อนาคมีความสุข ดูบ้าน ที่ใหญ่โต รถลาหลายคัน ที่ดิน กิจการร้านรวง ยอมทุกข์ ยอมลำบากยอมเหนื่อยก็เพื่อพ่อนาค ฉะนั้นแล้วพ่อนาค วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่พ่อนาค ได้ตอบแทนพระคุณบิดรมารดา พ่อนาคบวชแล้ว ก็อย่าลืมว่า คนที่ รอรับนะบุญกุศลก็คือโยมพ่อโยมแม่ฉะนั้นแล้วบวชเรียนก็ต้องศึกษา อย่าให้ โยมพ่อโยมแม่ นั้นต้องผิดหวัง พ่อนาครู้ไหม กว่าที่พ่อนาคจะโตใหญ่มาได้ทุกวันนี้ ผู้เป็นแม่ ลำบากยากเย็นขนาดไหนผู้เป็นพ่อก็ลำบากยากเย็นขนาดไหน เลี้ยงลูกมาไม่ได้หวังอะไรเลย เลี้ยงลูกมา หวังแค่อย่างเดียว อยากให้เขามีอนาคตที่ดี อยากให้เขาเรียนสูงๆอยากให้เขา มีงานการที่ดี ไม่อยู่ในสังคมที่ ไม่ดีนะไม่ติดยาไม่ติดการพนันเป็นเสาหลักแก่ครอบครัวแค่นี้เองที่พ่อและแม่ต้องการ ฉะนั้นแล้ว พ่อนาคจงระลึกนึกถึงไว้เสมอว่า บุญคุณของพ่อบุญคุณของแม่นี้ แม้ วันตายพ่อนาคก็ทดแทนไม่หมด สิ่งที่สำคัญ พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาคจำได้ไหมว่า เคยหนุนหมอนใบเก่า นานมาแล้วหรือยัง จำได้ไหมว่าหมอนใบเก่า หมอนใบนี้ หน้าตาเป็นอย่างไร หมอนใบนี้ อยากจะบอกให้นาคฟังว่า คือตักของแม่นี่เอง ตักนี้แหละที่เคยถนอม ให้พ่อนาคได้หนุนนอน เคย ประคบประหงมพ่อนาคยามที่พ่อนาคอ้อน กระจองงองแงได้ตักอันนี้ คอยคุ้มภัย ให้พ่อนาคได้อบอุ่น ฉะนั้นแล้ววันนี้พ่อนาคเอ๋ย หันกลับไป หนุนตักแม่ นะ รำลึกนึกถึงครั้ง ตอนที่เรายังเด็กว่าตอนที่เรางองแงตอนที่เราอ้อนที่เราหลับคาตักของแม่นั้น ความรู้สึกยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า วันนี้ก็จะขอหยิบยืม นะบทเพลงของ โยม พุ่มพวงดวงจันทร์ มากล่อมให้พ่อนาคได้ฟัง ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ควรเจ้านอนเถิดลูกเอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ควันแม่นอนเถิดลูกนอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร บุญครั้งก่อนที่เคยทำ มา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้ เทวา ให้ฝากฟ้ามาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครองปกป้องดูแล หลับเสีย ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ควันแม่นอนเถิดแม่ นอน ห่วงจริง แม่เฉลยคำพร บุญนาครั้งก่อนที่เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้ บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้องทวยเทพ ของป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล แม่มีพระคุณอุ่นในหัวใจ โลกนี้ไม่มีแล้วใคร เหมือนดัง แม่ ความรักใดในที่ว่าแน่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักของแม่เสมือนทอง แม่มีน้ำใจใหญ่เกินนาที เปี่ยมขังด้วยความหวังดีล้นเต็ม ห้อง อันทุกภัยไหนจะมาต้อง สวงแม่ กันพองทุกภัยไม่ให้บีทา แผ่นดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทรยังมีฝั่งกักขังคงคา อันพระคุณแม่ ประดุจดังห่วงเวหาไม่มีขอบฟ้าเขตสวรรค์กันรักจากแม่ แม่มีพระพรหมอุดมพระคุณ เสมือนลมโพคำจุน หนุนนำแผ่ คุณ ของใครไหนเกินคุณแม่ บริสุทธิ์เที่ยงแท้ รักแม่ต้องกตัญญู นวความ รักลูกต้องบุก ลำบากใครเลยจะยากว่าเกินพ่อเกินแม่เนี่ยมาความยากจน เหลือทนนาแท้แท้ ที่พ่อกับแม่ ได้เลี้ยงลูกมายามไม่มีหา ไม่มาก็ไป ถ้าหากวันใด หาปลาได้มานอพ่อกับแม่แก ก็ยังว่า ด้วยความเมตตา รักลูกของตัววันเนื้อท่อนกลางเอ่ย วันเนื้อท่อนกลางยังไว้ให้ลูกพ่อแม่นี้ถูกท่อนหางกับหัวส่วนพุงตับไต แม่เก็บให้ลูกตัวท่อนหางกับหัวพ่อแม่แน่นอนเพราะหวังจะกินว่าตักชิ้นปลาวางส่วนแม่ก็หวัง อยากจะชิมสักช้อนในลูกก็รีบมาหยิบไปเสียก่อนเลยไม่ได้ย้อนเน ลงลูกคอให้ลูกกินเนื้อจนเบื่ออิ่มน้ำพ่อแม่กินน้ำกันไปเถิดน้องเมื่อความรักลูกของแม่และพ่อ รักจนพันนอ นอจนสิ้นการ แม่เลี้ยงเจ้ามาเอ่ย แม่เลี้ยงเจ้ามากว่าเจริญเติบโต แม่เฝ้าอุ้มโอ กันมานมนานรักลูกเพียงใด แม่ทุกเพียงนั้นลูกมีสันดานให้เหนื่อยยากกายพอเจ้าโตใหญ่ ว่านอนสอนยากพ่อแม่ทุกข์มากทุกยากเหลือลายแม่ทุกหลายอย่างทุกทั้งร่างกายทุกจิตทุกใจ แถมด้วยวาจา บอกให้เจ้านอนว่าแสนงอนหน้างอ บางทีโกงคอ ตั้งท่าเทียงคำหนึ่งไม่ลด ประชดดังเปรียงถ้วยชามมันเวียงประชดโครมครามมันเวียงประชด โกรธพ่อโกรธแม่ เจ้าทำไม่แค่ งอนจนเกินงามว่างามเกินงอนทำคอนหน้าความแล้วเดินสนตำกระดานปึงปัง บางครั้งเปิบข้าวยังไม่ทันถึงท้องได้ยินนะลูกร้องทิ้งชามข้าวมาหา เพราะรักแสนรัก อดอยากไม่ว่าทิ้งชามข้าวมา รีบคว้าลูกชายเจ้าทายอาจมเอิญ เจ้าทายอาจม แม่เช็ดให้เจ้าแม่กำลังกินข้าวแม่หาเกลียดไม่ ขี่รถเยี่ยวรถแม่อดใจไว้ จะหาผู้ใด เหมือนดังมารดา พอได้ครึ่งขวบอวดอวบน่ารักสอนให้รู้จักภาษีภาษาเจ้ารู้กระแส คำที่แม่พร่ำสอนเจ้าเริ่มแง่งอนขี้อ่อนยกใหญ่ รบกวนแม่เจ้า คอยเอาแต่ใจ ไม่ได้อะไร ทำกระบิดกระบวน เมื่อยามที่แม่ เมื่อยามที่แม่ อุ้มเจ้ากินนมเจ้าไม่สมอารมณ์ทั้งหยิกทั้งควรออกอิทธิฤทธิ์ทำกระบิด กระบวนทั้งหยิกทั้งควรทั้งตีทั้งทุบแต่แทนที่แม่ นั้นจะโกรธากลับเอามือลูกยานั้นเข้า มาจูบประคบประงม ประโรบประรู เฝ้าจูบนอนจูบเฝ้าชมมาเฝ้าเชยน้ำนมของแม่ ที่ลิ้นไหลตก คือเลือดในอก นะเจ้าลูกเอ๋ยจะให้เหือดหายแม่ไม่เสียดายเลยกลั่นกรองเสวย ทุกวันเวลาพอฟันเจ้าคม ขึ้นมาหนึ่งคู่คมเหมือนฟันหนู ที่แอบกัดผ้า เจ้าดูดดื่มอมกินนมมารดาเจ้าไม่สมอุราเจ้าก็กัดทันใด หัวนมของแม่ เป็นแผลเป็นเผือดไหลออกเป็นเลือดว่าลังอะไรรินรินไหลออกผสม เป็นนมมาดื่มกิน ลังไหลรถรินเลือดใน อุราแม่เจ็บระบมเออ แม่เจ็บระบมหัวนมมาข้างซ้ายแล้วแม่ก็ย้ายเจ้าไปข้างขวาเจ้าดูดดื่มอมกินนมมารดาเจ้าไม่สมอุราเจ้าก็กัดทันใด บางครั้งแม่เพลอ บางครั้งแม่เผลอจะตีสักครั้งแม่ยกมือข้างตีได้เมื่อไร ได้แต่บีบจมูกให้ลูกนั้นคลาย แม่สะดุ้งทั้งกาย ยามเมื่อลูกกัดกิน นาน คลึงคลึงคลึงแล ตรงนี้เองก็ได้บอกกล่าวเล่าไขให้พ่อนาคได้ฟังว่า กว่าจะเดินทางมาถึงวันที่พ่อนาคได้สวมชุดนาคนี้ พ่อแม่ หรือแม้แต่ปู่ย่าตายายที่เลี้ยงนาคมานั้นต้องลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน ครั้งนี้เป็น EP ที่ 5 ก็ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณญาติโยมทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้พระบ้านๆ ให้พระสุชาติสุเมโท ได้ฝึกซ้อมการเทศน์ทำขวัญนาค ใน EP ที่ 5 นี้ ญาติโยมคนใดที่ยังไม่ได้รับชมนะ ยังไม่ได้รับชม ก็ขอให้เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ตัวอาตมา จะได้มอบสิ่งดีๆให้กับญาติโยม แล้วก็มีอีกหลายหลากที่ในคลิปวิดีโอที่อาตมาได้ลงไปในช่องตามรอยเสียงเสน่ห์วัดหมวกแถว ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเจ้าคะ ใครที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้ร่างกายแข็งแรง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้พ้นจากโควิดทุกครา เงินตาไหลมาดั่งแม่น้ำคงคา นะเจ้าคะ ก็ EP นี้ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจ้าค่ะ สาธุ เจริญพร